สวัสดีครับผมส้มตำกินตรงไหนได้
นั่งได้ทุกที่เลยเจ้า
นั่งทุกที่เลยนะนั่งแต่สั่งตรงนี้กินตรงนี้
เจ้า
น้ำพุร้อนที่ สันกำแพงน้ำพุร้อนสันเชียงใหม่มากินส้มตำ
ส้มตำอย่างเจ้า
เอามีส้มตำ
มีปูปลาร้า
ปูปลาร้า
ไทย
เอาส้มตำปูปลาร้าดีกว่า
ปูปลาร้าครบรสนะคะ
ง่ายดี ฮะ
จ่ายตังค์ด้านนู้นเลยค่ะ
โอเค
กี่จานเจ้า
จานเดียวนั่งกินคนเดียว คูปองเท่าไหร่นะครับผม
สี่สิบค่ะ
วันนี้จะมากินลิ้มรสรสชาติของน้ำ ของส้มตำ แม่ออน
น้ำพุร้อน
น้ำพุร้อนแม่ออน
สันกำแพงเจ้า
ที่เข้าใจคือสมัยก่อนมันเป็น
สันกำแพง
อำเภอสันกำแพง
ค่ะแล้วก็แยกออกมา
เดี๋ยวเขาแยกมา ก็เลยแยกออกมาเป็นอำเภอแม่ออน
เจ้า
นี่แหละส้มตำใครอยากจะมากินส้มตำที่สันกำแพง
อันนี้คูปองมาทางนี้นะคะ
ที่สันกำแพงน้ำพุร้อนสันกำแพงร้าน เดี๋ยวก่อนเอาชื่อร้านใหม่ก่อน
เอาไปเป็ดของน้ำพุ
ของน้ำพุอ่ะของน้ำพุมีร้านเดียว
มีร้านเดียว
มีร้านเดียวยังไงต้องมากินนี่นะใครมาเที่ยวสันกำแพงอย่าลืมนะครับผม น้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออน ส้มตำอันนี้กินส้มตำ เห็นแล้วก็น้ำลายไหลนะ ไม่ได้กินส้มตำมาหลายวันอาทิตย์หนึ่งละ ส้มตำปูปลาร้าที่ <laughs> โอ้ยน้ำลายไหลใครเห็นน้ำลายไหลพี่น้อง วันนี้มากินส้มตำสักไกลเลยนะพี่น้องกินส้มตำไกลถึงเชียงใหม่เลยอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เลย อือหือ อือหือแก้น้ำลายไหลได้เลย น้องหมาก็ มานั่งเฝ้ายืนเฝ้าอยู่เนี่ย น้องหมาเออไม่มีไก่ให้กินด้วยวันนี้ มีแต่ส้มตำ อื้อหือสดน้ำด้วย อ๋อเหงื่อไหลเลยพี่น้อง ขอบคุณด้วยครับผม ขอบคุณครับผมเบิ้ง เบิ้ง น้ำ ส้มตำ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากสำหรับวันนี้